โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำลักษณะของการมาสนะคะภาพควันเหนือรูปของ วิดีโออะไรก็แล้วแต่ส่วนมากก็เห็นในพวก title หนังเยอะใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ลายน้ำที่แบบค่อยเป็นควันนะ สมมติอะไรที่เป็นแบบควันตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มีเหมือนภาพตัวละครเข้าไปข้างในอะนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เขา มันจะใช้ลักษณะของคำสั่งที่ชื่อว่า Luma Matte นะโอเค ในเวอร์ชันใหม่ๆนะคะ มันจะเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ก็คือว่าโอเคหนึ่งเราต้องหาวิดีโอที่มี ลักษณะควันที่ชัดเจนอย่างเงี้ยเป็นสีเป็นลักษณะน้ำอะไรที่ฟุ้งๆกระจายกระจายอย่างนี้จะเป็นสีขาวก็ได้จะเป็นสีหรือสีแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่พื้นดำอ่ะจะดีที่สุดจะเห็นชัด ในเรื่องของภาพนะ ให้มันตัดกันอ่ะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ หรือเอาเงาขาวก็ได้นะคะอย่างเงาขาวก็อาจจะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตึ๊ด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  เนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่ะคราวนี้เราก็หาภาพวิดีโออีกอันหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่อาจจะเอาพวกแบบ action ในที่นี้ตัวอย่างนี้ดาวน์โหลดมาจาก Pexels นะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณะของนักกีฬาเด็กนะคะ อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำคือเราก็เปิดนะ AE ขึ้นมาอ่ะกด new ก็ได้ เดี๋ยวขอเริ่มใหม่ นะคะ new นะคะ แล้วก็ new project ไปอย่างนี้เขาอันนี้จะไม่ขอยังไม่เซฟก็ new composition ไป สำหรับการตั้งก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งอะไรเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ขอตั้งเป็นตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเหมาะสมกับ ลักษณะของ Full HD นะหลังจากนั้นเราก็วิดีโอ 2 อันที่เราต้องการเข้ามานะคะ ซึ่งตอนนี้จะมี ลักษณะเด็กผู้ชายนะคะ อันหนึ่ง อันที่ 2 ก็เป็นควันนะคะ เอาเข้ามาเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเราเอาวิดีโอของ ตัวควันเข้าไปก่อนก็ได้นะ ตัวควันแล้วเราก็ปรับขนาดไซส์เขาให้พอดี ตึ้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะของเด็กผู้ชายเอาลงมาอีกอันนึง แล้วก็ปรับไซส์ให้พอดีเหมือนกัน ตืดนะ ให้พอดีกันนะคะ ส่วนพยายามให้มันพอดีไม่แน่ใจอะรู้สึกตัวเองจะไม่พอดี โอเค หลังจากนั้นคืออย่างนี้ <coughs> ให้ดูดีๆนะคะ ตัว ถ้าเรามาดูเรื่องของ ตัว layer นะคะ layer นะ อันล่างอ่ะต้องเป็นวิดีโอของตัวเด็กผู้ชาย ข้างบนต้องเป็นควันนะคะ เดี๋ยวเราใช้เหมือนคล้ายๆกับใช้ควันอ่ะมาสตัวล่างนะ วิธีการคือต้องมาตรงนี้นะ ต้องมีคำสั่งตรง matte เนี่ย no matte ตรงนี้ถ้าหาไม่เจอสมมติเป็นอย่างเงี้ย ก็กด toggle switch mode ตรงนี้นะคะ ให้มี เห็นไอ้ตัวเยอะๆอย่างนี้ไหมเหมือนตัวเนี่ย track matte ตัวเนี้ยนะคะ ให้ลากจากด้านบนกดค้างนะ แล้วดึงขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ ตึ๊บนะคะ หลังจากนั้นที่ layer ล่างของวิดีโอเด็กผู้ชายให้กดตัวนี้ ตึ๊บนะ จะกลายเป็นพระอาทิตย์สว่างเบิกฟ้านะคะ ก็เท่านั้นเองง่ายๆนะอ่ะเรามาลองดูผลกันนะคะ แต่ว่าแน่นอนตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แบบชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมี lag บ้างตามเครื่องมันไม่ใช่เวลาจริง อันนี้ยาวใหญ่ไปเดี๋ยวเอาสัก 50 แล้วกันอ่ะนะอ่ะเล่นให้ดูนะคะ อ่ะลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้ มาละช้านิดหนึ่ง โอเค ก็จะมีควันขึ้นมาแต่สังเกตว่ารูปข้างในก็เริ่มมาแล้วเห็นไหม รูปเด็กผู้ชายโผล่ออกมานะคะ เหมือนพวก title หนังที่บอกเอฟเฟกต์แปลกๆ After Effects จะมีลักษณะ สร้างพวกเอฟเฟกต์แปลกๆเนี่ยได้เก่งนะ โอเค นี่ก็หนึ่งเทคนิคขอฝากไว้ แต่ว่าสามารถถ้าเกิดว่าอยากปรับความสว่างปรับอะไรแล้วใช้เอฟเฟกต์ด้านบนได้อีกนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ